ความเคลื่อนไหวของนายชวนหลีกภัยประธานสภานะครับก็บอกว่าไม่ลำบากใจนะฮะในการทำหน้าที่ยืนยันว่าผู้ชุมนุมเนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องแต่ต้องไม่ปฏิบัติหรือว่าทำอะไรที่มันฝ่าฝืนกฎหมายไม่คุกคามการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับของสภานั้นก็เป็นหน้าที่ของสภาที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่ด้วยนะครับส่วนพื้นที่รอบนอกเนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจอันนี้ประธานชวนพูดชัดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับส่วนที่มีการประเมินว่าวันนี้หากร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอเนี่ยจะถูกตีตกไปมันจะเป็นการจุดชนวนทางการเมืองให้ร้อนแรงหรือไม่นั้นนะครับนายชวนก็บอกว่าไม่ทราบเป็นหน้าที่ของรัฐสภาแต่ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าการประชุมรัฐสภาจะไม่เกิดปัญหาขึ้นส่วนเวลาในการอภิปรายเบื้องต้นเนี่ยยังไม่แน่นอนส่วนกรณีที่กลุ่มไทยภักดีจะไปยื่นหนังสือต่ออัยการหากร่างของไอลอผ่านมติของสภาที่หมอวรงค์บอกเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นายชวนก็บอกว่าคือเรื่องนี้ขอไม่พูดถึงละกันเพราะว่าเป็นเรื่องนอกสภาลองฟังเสียงเพิ่มเติมกันดูครับ
สมาชิกเนี่ยไม่แน่นอนฮะ เพราะว่าเวลาของ วุฒิสภาเนี่ยก็ขอกำหนดไว้ตั้งแต่วันแรกว่าประมาณประมาณห้าชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าทราบว่าเมื่อวานมีการตกลงว่าฝ่ายค้านขอห้าชั่วโมง ฝ่ายรัฐบาลขอสี่ชั่วโมงเพราะนั้นก็ต้องรอดูว่า เวลายุติอย่างไรพยายามให้แต่ละฝ่ายได้กำหนดเวลาเพราะว่า จะต้องไม่กังวลว่าใครพูดยาวกี่นาทีเพราะเขาจะคุมเวลากันเองครับผม
คุณชวนคะตอนนี้เสียงกึ่งหนึ่งที่เห็นชอบนี่ใช้เท่าไหร่คะแล้วก็เสียงสวที่ว่าหนึ่งในสามนี่ต้องจำนวนเท่าไหร่อะคะถึงร่างจะผ่านได้อะค่ะ
จำนวนสวไม่ได้ครบตามสองร้อยห้าสิบคนนะครับเพราะนั้นก็เหลือ ตัวเลขหนึ่งในสามขณะนี้ก็แปดสิบสองครับ
ผ่านไหมคะ
ก็มีมีสิทธิ์เรียกร้องครับแต่อย่าไปทำอะไรที่เป็นการกดดันหรือไปคุกคามเขา ไม่ว่าด้วยวาจาหรืออะไรก็ตามผมคิดว่าผู้เรียกร้องเองก็ เรียกร้องอยู่เหมือนกันว่าอย่าให้รัฐบาลไปคุกคามอะไรเขาก็ก็เห็นด้วยแต่ละฝ่ายอย่าไปคุกคามซึ่งกันและกันครับ
ค่ะอย่างกรณีอย่างทางกลุ่มไทยภักดีจะไปยื่นอัยการเรื่องของเอ่อถ้าหากว่าผ่านร่างสามร่างแล้วอาจจะ
ผมขอเฉพาะเรื่องภายในนี้นะครับเรื่องภายนอกก็เป็นเรื่องของแต่ละฝ่ายแต่ว่าภายในนี้เนี่ยขอให้สภาได้มีการพิจารณาดำเนินการ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ